สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะ ยังไงผมก็ฝากรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะ ก็กำลังเดินทางไปที่อู่โกศลออโต้เซอร์วิสนะครับผมซึ่งเป็นอู่เฉพาะทางทำแต่รถยนต์นิสสันนะเขาก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของพวก การซ่อมเกียร์ CVT แล้วก็การ service รถต่างๆนะครับผม ที่ผมมาเนี่ยก็คือว่า ผมไป search หาข้อมูลนะผมอยากจะล้างหัวฉีดรถยนต์ของผมเนี่ยแล้วก็ประกอบกับช่วงเช้าวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีธุระไปไหนแต่ช่วงบ่ายผมก็จะไปทำธุระนู่นนี่โน่นของผมอะไรเงี้ย มีเวลาพอครึ่งเช้าก็ มาเที่ยวแถวปทุมสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็จะมาให้คุณโกศลนี่แหละนะเจ้าของอู่เป็นจัดการเรื่องหัวฉีดของผมหน่อยเพราะถ้าเพื่อนๆจำคลิป ที่ผ่านมาผมได้เนี่ยผมเคยพูดเหมือนประมาณว่าผมอยากเอารถมาล้างหัวฉีดจังเลยเพราะว่า ก็ใช้มานานแล้วหัวฉีดตัวเนี้ยก็น่าจะเกือบแสนกิโลแล้วมั้งแล้วมีความรู้สึกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นคอยจุดระเบิดหัวเทียน กรองอากาศอะไรต่างๆแล้วเหลือแต่ ตัวหัวฉีดนี่แหละที่ว่าเรายังไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะกินน้ำมันมากกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็การสตาร์ทอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ สตาร์ทแบบตอนเช้าๆเนี่ยมันจะชอบสตาร์ท 2-3 ทีอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของ น้ำมันที่ผมใช้หรือเปล่าคือ E85 หรือเปล่านะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็สตาร์ทยากอ่ะแต่มันก็เป็นแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แต่ก็เลย ก็ลองล้างหัวฉีดดูหน่อยแล้วกัน เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ว่ามันจะดีขึ้นประมาณนี้นะในความคิดผมเองนะอันนี้คือผมก็ ยังไม่ได้แบบ ทำอะไรเสร็จ สิ้นนะครับผมก็มาพูดเปิดคลิปก่อน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่อู่โกศล ออโต้เซอร์วิสแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวให้ช่างเขาทำการถอดตัว หัวฉีดออกมาแล้วก็ทำการ test ก่อน ดูว่าเป็นยังไงยังใช้งานได้ไหมหรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้เราจะทำอะไรยังไงกับมันบ้างครับ
เดี๋ยวทดสอบก่อนครับว่าดูว่าสูบไหนมันไม่ค่อยดีแล้วก็ล้าง
อืม ครับ แบบนี้ล้างแล้วจะหายหรือว่าดีขึ้นไหมครับ
หายครับ
หายใช่ไหมมันเป็นเพราะอะไรครับอย่างเงี้ยครับ
มันอุดตันครับ เกิดจากกองแหละกองมันเปื่อย มันก็จะไปอุดตันที่รูหัวฉีด
ที่เทสไปแล้วนะครับผมต่อจากนี้ก็คือทำการล้างในน้ำยาเฉพาะนะครับก็ใช้เวลาล้างแช่อย่างนี้ไว้ประมาณ20นาทีนะครับก็เมื่อกี้เท่าที่ดูคือ 1,200 วินาที นั่นแหละถ้าคำนวณไม่ผิดก็20นาที เราเดี๋ยวมาดูด้วยว่าหลังล้างแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ล้างอีกรอบใช่ไหมเมื่อกี้มันยังไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้หัวเนี้ยโอเคแล้วเหลืออีก2หัวที่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ล้างกันอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ก็ใช้เวลาอีก600วินาทีหรือประมาณ10นาทีนะครับล้างกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า พอหลังล้างเสร็จอีก2หัวเนี่ยแล้วพอเทสแล้วอ่ะดีขึ้นไหมนะครับ อ๋อนี่เป็นรั่วใช่ไหมครับ ถ้ารั่วนี่คือแปลว่ามันจะต้อง
ถ้ารั่วปั๊มจะไหลออกเลย
อ๋อมันจะหยดใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
โอเค อันนี้คือ test อะไรครับมัน
test รอบที่สูงขึ้นครับ
อ๋อ
ดูอัตราการฉีด
ครับ test auto อีกประมาณ 2,000 วินาทีนะครับก็ test ตั้งแต่ ทุกอย่างเลย รอบต่ำรอบกลางรอบสูงรอยรั่วอะไรต่างๆนะครับก็ใช้เวลานาน นิดนึง ไม่เป็นไรรอกันไปครับ เรียบร้อยแล้ว รวดเร็วมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วก็ไปลองรถกัน สวัสดีครับคุณโกศลครับอันนี้ที่อู่ทำอะไรบ้างไงครับผม
สวัสดีครับผม ครับ ก็หลักๆก็จะเป็นซ่อมรถนิสสันนะครับก็ซ่อมทุกอย่างเป็นเครื่องยนต์เป็นเกียร์เป็นรายการตรวจเช็คตามระยะช่วงล่างครับระบบแอร์ทำทุกอย่าง
ครับ แล้ว มีเน้นอะไรเฉพาะทางไหมครับอันนี้
จริงๆแล้วถ้าเป็นรถยนต์นิสสันเนี่ยเราก็ซ่อมทั้งระบบนะครับทุกอย่างหลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องและเกียร์ครับเกียร์ CVT อะไรเงี้ยครับ
ก็ซ่อมทำพวก CVT อะไรได้หมดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อดีนะฮะ
เราเปิดบริการทุกวันนะครับ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นถ้ามีหยุดก็อาจจะมีหยุดบ้างในวันหยุดนักขัตฤกษ์ใหญ่ๆเช่น ปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะหยุดน้อยครับหยุดน้อยครับ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ เอ้ยโอเค ช่วงรอบ4,000 ถึง 5,000 ปกติรถผมจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะตื้อๆไปบ้างนะแต่พอหลังจากล้างหัวฉีดแล้ว จังหวะตรงนี้มันหายไปเลยนะที่ว่ามันจะตื้อๆก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วมันถึงค่อยไหลต่อ ถือว่าอ่ะมาถูกทางเว้ย เดี๋ยวจะลองให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย ถือว่ามีความ smooth เลยนะ พอละข้างหน้ารถเยอะแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะขอลองอีกทีนึงตอนนี้อยู่ประมาณรอบ 4,000 ปกติ 4 ไป 5 เนี่ยผมจะช้า เอาละก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการไปล้างหัวฉีดที่อู่โกศล ออโต้เซอร์วิสนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่นี่อุ้ย นี่ครับเห็นไหมเอ่ย 1,500 บาทนะครับผมก็ถือว่า ราคานี้ก็ตกหัวฉีดละ500 บาทนะครับรวมถอดประกอบ อะไรเบ็ดเสร็จเนี่ยผมก็รับได้นะราคาเนี้ยก็ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ขั้นตอนในการทำต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ดีคือ หัวฉีดไหนที่มันยังไม่เหมือนกับมันไม่สะอาดเต็มที่เนี่ยเขาก็ล้างให้ผม2รอบ3รอบใช่ไหมก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงต้องใช้เวลา ต้อง2ชั่วโมงเนี่ยในการล้างเพราะว่าล้าง test แล้วก็ล้างแล้วก็มา test การฉีดของหัวฉีดเป็นยังไง test ว่าหัวฉีดรั่วหรือเปล่าแล้วก็ test เต็มระบบ test ตั้งแต่รอบเดินเบารอบสูงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ เบ็ดเสร็จก็เกือบ2ชั่วโมงนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะล้างหัวฉีดแบบผมเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาสักนิดนึงก็ตีไปเลยว่าอ่ะก็3ชั่วโมงประมาณนี้นะครับเผื่อแบบมีเหมือนก็มีคิวรถคันอื่นด้วยเลยด้วยอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้เวลากันสักนิดนึงนะครับผมโดยรวมผมก็ค่อนข้างจะพอใจนะ เรื่องอัตราเร่งต่างๆที่ผมลองดูเนี่ยก็ดีขึ้นก็ตามที่ ผม ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับในการล้างหัวฉีดนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้นิสสันเหมือนกันเนี่ยก็ไปที่อู่โกศลออโต้เซอร์วิสได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้ใต้คลิปนะว่าต้องติดต่อใครอะไรยังไงแล้วอู่อยู่ที่ไหนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางอู่ที่ดูแลผมอย่างดีด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ ลูกสาวนอนอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร